ในคนร้าย โอ้มาแล้วมาแล้วคนร้ายมาแล้ว
เกียรติตำรวจของไทยเกียรติในกล้าหาญมั่นคงต้านศัตรู พิทักษ์สันติราษฎร์นั้น ถึงตัวจะตายก็ช่างมันไม่เคยคำนึงถึงชีวัน
จำนวนสามรายนะครับ
เราร้ายเพื่อประชา เกียรติตำรวจของไทยเกียรติในกล้าหาญ
ก็เจ้าหน้าที่ชุดจักรยานยนต์นะครับได้แจ้งให้ชุด สายตรวจสองศูนย์ ทราบครับ
ไม่เคยคำนึงถึงชีวัน
ก็เป็นไปตามลำดับขั้นตอนนะครับก็มีการตรวจสอบเบื้องต้นจาก ชุดสยแล้วก็ชุดสายตรวจ
ไม่ยอมเป็นมิตร
ชุดสองศูนย์ขอกำลังสนับสนุนจากเจ้าหน้าที่จราจรครับเพื่อปิดกั้นที่เกิดเหตุนะครับ ปิดทางเข้าทางออกนะครับ
ชาติชายเอาไว้ลายตำรวจไทย
ชายวัยรุ่นชื่อเล่นชื่อ
ช่วยประชา
ชื่อเล่นชื่อชื่อบัง ชื่อจริงนายธีรโชติวิประจงเวียดอายุ ยี่สิบห้าปี บ้านอยู่บ้านที่หกสิบหมู่สามบ้านหาดแตงนะ จากการสืบสวนทราบว่า เสพยาจนคลุ้มคลั่งเวียดจากการสืบสวนทราบว่าเสพยาจนคลุ้มคลั่ง
ต้องปิดกั้นคนร้ายนะปิดกั้นคนร้ายไม่ให้หลบหนีครับไม่ให้หลบหนีไปทำร้ายผู้อื่นครับ ปิดกั้นสถานที่เกิดเหตุ
สองแปด
นี่เป็น ปิดกั้น ด้านวงในนะครับ
วศูนย์แท้สองหนึ่งให้อำนวยความสะดวกให้ชุดกู้ชีพกู้ภัยนำผู้บาดเจ็บส่ง
ครับต้องมีชุดชุดเจรจาครับ
จราจร
เจรจาตามมา กันหนึ่งครับ
แจ้ง เจรจาต่อรองเข้าวตีที่เกิดเหตุวยี่สิบสี่เบียด วสองสองศูนย์
สองหนึ่งวันสี่ตรวจสอบ น่าจะเป็นผู้ คุ้มค่าเจรจา
แจ้งผู้บังคับบัญชา สองศูนย์แจ้ง คนร้าย น่าจะเป็นบุคคล คลุ้มคลั่งจากการใช้ยาเสพติด
เกียรติตำรวจของไทยเกียรติในกล้าหาญมั่นคงต้านศัตรู พิทักษ์สันติราษฎร์
ครับ เป็นบุคคลในหมู่บ้านนะครับ ชื่อบังนะครับ ก็ได้ เป็นบุคคล ฝั่งสีแดงนะครับ บุคคลสีแดงที่ได้ขึ้นทะเบียนไว้กับโรงพยาบาลครับ ปรากฏว่าไม่ได้ ทานยามาสามวันแล้วครับ ก็ปรากฏว่า มีประสาทหลอนนะครับ เนื่องจาก
ไม่ยอมเป็นมิตร ผิดกฎหมาย กล้าตายเรื่อยมาเนื้อของเราเราเชื่อความทั้งเลือดเรามีเอาชีวิตของเราเข้าแลกมาเพื่อให้ประชาดำรงสุขสถาพรชัย ไม่ยอมเป็นมิตร ผิดกฎหมาย กล้าตายเรื่อยมาเนื้อของเราเราเชื่อพร้อมทั้งเลือดเรามีเอาชีวิตของเราเข้าแลกมาเพื่อให้ประชา ดำรงสุขสถาพรชัย เกิดมาแล้วต้องตาย
ชาติชายเอาไว้ลายตำรวจไทย ช่วยประชาไม่ว่าหนใด
ตอนนี้โดนเซราทูประจำที่ ไว้
เป็นมิตรด้วยดวงจิตสดใส
สองโมง
เราอยู่ในประชาอุ่นใจทั่วกัน
เดี๋ยวไปตาแดนตัวล็อกแล้วขอสัญญาณ
ปราบภัยและขอพรให้เข็ดขาม
ทราบ
เราปราบปรามเสริมความสุขสันต์
หนึ่งห้าเซียร่าหนึ่ง สองเนี่ย
เหล็กที่แกร่งกล้านั้น
แทงโก้ยิงปืนสองนัด
เราฝึกกายาทุกวันแข็งกว่าเหล็กนั้นตำรวจไทย
ยังอยู่ข้างหน้า ทราบเนี่ย
ชาติชายเอาไว้ลายตำรวจไทย ช่วยประชาไม่ว่าวันไหน เป็นมิตรด้วยดวงจิตสดใส เราอยู่ในประชาอุ่นใจทั่วกัน ปราบภัยและขอพานให้เกียรติขาม เราปราบปรามเสริมความสุขสันต์ เหล็กที่แกร่งกล้านั้น เราฝึกกายาทุกวันแข็งกว่าเหล็กนั้น ตำรวจไทย เกียรติตำรวจของไทยเกียรติวินัยกล้าหาญมั่นคงความซื่อตรงพิทักษ์สันติราษฎร์นั้น ถึงตัวจะตายก็ช่างมันไม่เคยคำนึงถึงชีวันเข้าประจันเราร้ายเพื่อประชา เกียรติตำรวจของไทยเกียรติวินัยกล้าหาญมั่นคงความซื่อตรงพิทักษ์สันติราษฎร์นั้น ถึงตัวจะตาย